แหวนพลอยไพลินแท้ทำด้วยทองนะครับ วงนี้ก็เป็นวงใหญ่อีกวงหนึ่งนะครับ รอบๆประดับด้วยพลอยใบทรายขาวแทนเพชรนะครับพลอยไพลินเนื้อแท้นะครับเหมือนยี่ยี่ลา แต่เป็นพลอยไพลินบ่อกัมพูชานะครับของ บ่อไพลินประเทศกัมพูชา ถ้าสนใจเรื่องพลอยทำตัวเรือนว่าจะเป็นเรือนทองเรือนเงิน เราก็ทำให้ท่านนะครับ ท่านจะไปขาย สั่งชิ้นสองชิ้นเราก็ทำให้นะครับบางท่านอยากจะทำธุรกิจพลอยแต่ดูพลอยไม่เป็น แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน แล้วก็การทำตัวเรือนก็ไม่รู้ว่าจะไปทำกับช่างไหนฝีมือดีแล้วไว้ใจได้ เราเป็นตัวแทน ผลิต แหวนพลอยให้ท่าน ขอท่านเป็น นายทุน สั่งมาเราก็ทำวงสองวงเราก็ทำนะครับ สนใจก็โทรคุยได้ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง